ประชาชนเพื่อรับฟังความคิดเห็นของพี่น้องชาวอำเภอสทิงพระนะครับ ครับพี่น้องครับ ก่อนที่จะเข้าสู่การเสวนาครับ กราบเรียนทุกท่านนะครับวันนี้ที่ท่านนายกมาช้านะครับเนื่องจากมี หนังสือด่วนจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดครับ ให้เชิญไปหารือ ไปประชุมกันเรื่องของพี่น้องเนี่ยครับเรื่องของท่านนายกอุทิศจะมีโครงการในการที่ว่าให้พี่น้องชาวคาบสมุทรสทิงพระหรือทั่วไป ได้โดยสารขึ้นแพขนานยนต์นะครับไม่ต้องเสียเบียร์ ทั้งรถทั้งคนนะครับ ก็มันมีระเบียบบางอย่างกับที่ต้องหารือนะครับเพราะฉะนั้นก็ไปทำภารกิจประชุมกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอยู่นะครับตั้งแต่บ่ายโมงครึ่งด้วยครับ เดี๋ยวประชุมเสร็จนะครับท่านจะรีบเดินทางมาเพื่อพบปะกับพี่น้องนะครับ กะแคบแล้วครับเพราะว่าทุกบาททุกสตางค์นะครับจะได้ลดค่าใช้จ่ายนะครับให้กับพี่น้องในเรื่องการขึ้นแพขนานยนต์พี่น้องอาจจะไม่ได้ไปขึ้นแพพออยู่ที่บ้านแต่ว่าลูกหลานพี่น้องญาติพี่น้องนะครับที่ไปทำงานไปเรียนหนังสืออยู่ นะครับ ในเมืองนะครับขึ้นแพก็จะได้ไม่ต้องเสียเบียร์นะครับทางว่าผ้ารถและก็ทางรถทางคนนะครับ ครับ พี่น้องครับ หลายๆท่านได้กล่าวไปแล้วนะครับว่าอบจ.พอประชาชนเนี่ยพี่สุวัสดิ์ก็บอกแล้วเดียวนะครับว่า นายกอุทิศเข้าทำงานนะครับที่อบจ.สงขลานะครับกกต.รับรองวันที่26ตุลาคมปี 2552เข้าไปทำงานวันที่2พฤศจิกายน นะครับ กาคิดทันทีครับ ในฐานะที่ท่านเป็นนายกเทศมนตรีนครสงขลาพื้นที่เล็กๆนี่ครับ ดูแลคนก็ประมาณ 7-8 หมื่นคนมีประชากรแฝงกันที่ว่าใช้สิทธิ์เลือกตั้งไม่ได้อีกประมาณ4-5 หมื่นคนก็เป็นประมาณแสนว่าคนครับ แต่ว่าพอมาเป็นนายกอบจ.นี่ดูแลประชาชน1,400,000 คนเลยครับตอนนี้16อำเภอครับ ทิศเหนือตั้งแต่ระโนดไปจนถึงทิศใต้สบายย่อยชนยาลาด้วยครับ นะครับไปจนสตูลนะครับ ลอยว่าตำบลนะครับ ลอยว่าตำบลที่นี่ถามว่างบประมาณเท่าไหร่กับของอบจ.สงขลา อบจ.สงขลามีงบประมาณ 1,300 ล้านครับ แปลว่ามากับ 1,300 ล้าน นะครับแต่ 1,300 ล้านนี้จะต้องรับผิดชอบทุกตารางนิ้วนะครับที่เป็นภารกิจของอบจ. 1,300 ล้านนี้ไม่ใช่ว่าเอามาทำโครงการได้หมดนะครับมีเงินเดือนค่าราชการประจำมีค่ารักษาพยาบาลค่าน้ำมันรถค่ารถแมคโครรถทุกอย่างครับค่าเงินกู้ค่าดอกเบี้ยค่าสารพัดเรื่อง สรุปไปส่วนหนึ่งแล้วกับประมาณ400-500 ล้านเหลืองบประมาณในการพัฒนาอยู่ประมาณ 700-800 ล้านครับ 700-800 ล้านนี้กับโซ่จอ36คนนะครับก็พยายามดึงโครงการเข้าไปในเขตเลือกตั้งของตัวเอง นะครับท้องถิ่นต่างๆก็พยายามดึงงบประมาณนะครับและง่ายๆว่าเบี้ยถูกบาทถูกสตางค์ 1,300 ล้านเป็นของท่านทุกคนที่นั่งอยู่ครับ เป็นของท่านทุกคนเลยท่านเสียภาษีหมด พี่น้องประชาชนบางคนโดยเฉพาะในเขตเทศบาลโดยเฉพาะเทศบาลนครหาดใหญ่เมื่อก่อนเขาไม่ค่อยรู้ความสำคัญของอบจ.ว่าอบจ.เนี่ยมีความสำคัญมันปลือ เขาเข้าใจว่าอ่ะกะฉันอยู่ในเขตเทศบาลแล้ว ภาษีที่ฉันเสียจะบอกในเขตเทศบาลเรื่องก็ไม่ได้เสียที่อื่นไม่ใช่นะครับ พี่น้องชาวสทิงพระเนี่ยทุกตำบลนะครับเสือสบู่ก้อนหนึ่งกันหันตันเสียภาษีแล้วแล้วเขาบวกไปแล้วครับก้อนหนึ่ง10 บาทแล้วเขาบวกไปแล้ว25 ตังค์หันตันเสียแล้วใน25 ตังค์ส่วนหนึ่งไปอยู่ที่อบต.ส่วนหนึ่งไปอยู่ที่เทศบาลอยู่ที่อบจ.ส่วนหนึ่งไปอยู่ที่รัฐบาลกลาง นะครับเพราะฉะนั้นทุกท่านเป็นเจ้าของภาษี ครับการนายกอุทิศบริหารงานบริหารเงินของท่านเนี่ยครับเพื่อให้เกิดประโยชน์มากที่สุด เพราะฉะนั้นเนี่ย ทำไมนายกอุทิศถึงทำโครงการอบจ.พอประชาชนพอเริ่มเข้ารับตำแหน่ง เพราะท่านต้องการเอาเบี้ยเนี่ยคืนกับรถกับล็อกให้ชาวสทิงพระก็ต้องมาถามกับ ว่าชาวสทิงพระต้องการอะไร มีปัญหาอะไร ทุกเรื่องกับโครงสร้างพื้นฐาน ต่อเดียวเรื่อง ส่งเสริมอาชีพเรื่องคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุคนพิการการศึกษา ประเพณีศาสนาวัฒนธรรมนะครับท่านสามารถเสนอได้หมด นะครับ มีโครงการจะดีมากครับเพราะว่าแล้วง่ายๆว่าเหมือนมาม่านะครับ ใส่เครื่องปรุงใส่อะไรมาเรียบร้อยแล้วเหลือแต่น้ำร้อนนี่ครับ เติมน้ำร้อนเลยกินได้เลยแต่ว่าถ้าท่านบอกว่านายกอุทิศตัวช่วยฉันมาคิดที่ว่าสติงปลาอีกจัดงานอะไรให้มันใหญ่ไอ้ปนีแสดงว่าต้องหามาม่าหาน้ำร้อนหาอะไรต่างๆนานาซึ่งต้องใช้เวลา นะครับต้องใช้เวลากราบเรียนทุกท่านนะครับว่า ท่านเสนอโครงการได้หมดครับ ถามว่าอบจ.เนี่ยภารกิจของอบจ.คืออะไรผมกราบเรียนทุกท่านก่อนนะครับ ผมยกตัวอย่างว่าถนนที่เชื่อมระหว่างเขตปีเปรมเนี่ยแกแซ่สินเนี่ยมากับสติงมาสติงพลาเนี่ย นะครับ ไม่มีเจ้าภาพกับถ้าไม่มีอบจ.เนื่องจากว่ามันขาบเกี่ยวสองอำเภอ ถ้าให้อบต.รับผิดชอบระหว่างสองอบต.งบประมาณไม่พอเกี่ยงกัน ภายใต้งบประมาณที่จำกัดเพราะฉะนั้นจะต้องมีองค์กรหนึ่งกับเทจะต้องมารับผิดชอบเรื่องนี้นะครับเพื่อว่าจะเอาเงินเนี่ยมาสนับสนุนให้ ถนนที่มันยาวๆที่เป็น10 ล้าน12 ล้านนะครับ จะได้ดูแลพี่น้องเพราะฉะนั้นเขาก็เลยต้องเลือกซ่อจอขึ้นมานะครับนี่ก็คือ รายละเอียดคร่าวๆที่นี่ครับพี่น้องครับ อยากทำความเข้าใจผมไปอบจ.พอประชาชนมา3 ปีปีนี้ปีที่4ยังมีไล่ทานเข้าใจว่าอบจ.นี่เป็นผู้บังคับบัญชาของอบต.ของเทศบาล บางคนเข้าใจว่าอบจ.นี่สามารถสั่งการตำรวจทหารได้ ในตำบลในอะไรพวกนี้นะครับไม่ใช่ครับ อบจ.นี่เหมือนกันเป๊ะเลยครับกับอบต.กับเทศบาลเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเหมือนกันสั่งการไม่ได้ครับ สั่งการไม่ได้เลยครับจะสั่งนายกว่านายกอบต.ตัวต้องทำไอ้นั่นตัวต้องทำไอ้นี้นะไม่ทำไม่ได้ไม่ใช่ครับ ศักดิ์ศรีเท่าเทียมกันเลยครับเพียงแต่ว่านายกอบตเขาดูแลในตำบล นะครับนายกอบจเขาดูแลโดยภาพรวมนะครับกราบเรียนทุกท่านกันแต่ว่าเราอยู่เหมือนผีเหมือนน้องครับท่านนายกอุทิศท่านให้ความสำคัญ ทีนี้กราบเรียนทุกท่านครับว่า มีคนพูดว่านายกอุทิศเนี่ยนะครับ ขยัน เดินทางตั้งแต่ตื่นนอนตี 5ว่าลุงตี 6ว่าลุงทั่วเช้าที่บ้านเต็มแม่แล้วกับคนหมา ออกจากบ้านตี 8ว่าเช้ากลับบ้าน5 ทุ่มเที่ยงคืน โทรเอาซ้ำงานมีน้องกับงานหนึ่งโยเทกีนาคอีกงานหนึ่งโยเทสบายอยวันเดียวกันเรียบร้อยเลยกับ200 กิโล แต่ต้องไป ท่านนายกอุทิศบอกกับทีมงานนะครับ ว่ารู้ไหมว่า นายกอบจ ต้องไปงานชาวบ้านให้มาก นะครับ หนึ่งไปงานบวชงานตายงานวัดงานมัสยิดปล่อยอะไรลงไหมครับ ไปงานชาวบ้านมากนี่ระว่างทาง เวลาเราไปงานนะครับไปที่ภาค ท่านจะได้ผ่านถนนหนทาง ผ่านสะพานผ่านเส้นทางต่างๆที่ลำบาก จะได้เห็นพื้นที่จริง นะครับไม่ใช่ว่าท้าแต่นั่งอยู่ที่อบจ.สงขลาเพราะฉะนั้นการที่ไปงานมากเนี่ยครับสิ่งที่ได้รับประโยชน์คือหนึ่งได้เจอชาวบ้านสองได้เจอพื้นที่จริงๆว่าชาวบ้านนั้นลำบากจริงๆผ่านถนนโลกลังยังไม่มีไฟฟ้านะครับนี่ก็คือสิ่งที่ท่านนายกอุทิศท่านเลยบอกว่า เพราะฉะนั้นนี่ต้องมารับฟังความคิดเห็นไม่ต้องกลัวครับว่า มาทุกปีฉันเสนอไปท้องหุ้นแหละไม่ได้ นะครับ กลัวว่าชาวบ้านที่ด่าไม่ครับท่านอยากจะเจอปัญหาตอนนี้ฮอกเวที เราได้รับปัญหา แต่ละอำเภอเนี่ยนะครับอำเภอหนึ่ง30 เรื่อง40 เรื่อง50 เรื่องรวมๆแล้วตอนนี้เราได้รับปัญหาประมาณ200-300 เรื่องเลยครับ ทั้งโครงการทั้งความต้องการเราก็มาสักลีนะครับมาทำว่ามาแยกว่าแต่ละโครงการใน1 2 3 4เบี้ยในป้ามันครับพี่น้องมีลูก10 คนนะพี่น้องเป็นพ่อเป็นแม่นะครับโยในบ้านโลกแต่ละคนกับความสำคัญไม่เหมือนกันความต้องการไม่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นก็เล่แล้วว่าโลกคนนี้ต้องการ เบี้ยไปทำไอ้นี่พ่อแม่ก็ให้ไปนะครับส่วนอบจ.เหมือนกันกับเราเป็นผีใหญ่นะครับเป็นพีนะครับไม่ใช่เป็นผู้บังคับบัญชานะครับเป็นพีเป็นเพื่อนนะครับเพราะฉะนั้นรวมกันครับรวมคิดรวมทำรวมสร้างสรรค์ครับ นับจากนี้ไปนะครับ ผมจะขอเปิดเวทีเสวนานะครับรับฟังความคิดเห็นของพี่น้องประชาชนนะครับก็จะขอแนะนำเป็นทางการอีกที่หลังจากแนะนำเสร็จนะครับเดี๋ยวผมจะดำเนินการประชุมเลยเพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับเดี๋ยวท่านนายกอุทิศประชุมเสร็จก็จะได้มาพบกับพี่น้องอีกที่นะครับครับท่านแรกครับขอแนะนำก่อนเลยกับเจ้าของพื้นที่นะครับ ซ่อจอใจดีนะครับกับเป็นพี่ใหญ่คนหนึ่งของอบจ.สงขลาแล้วก็ตอนนี้เป็นรองประธานสภาอบจ.สงขลาครับกับพี่สุวัสดิ์นิยมเดชาครับ ครับท่านที่สองครับผู้อาวุโสครับเรียกว่าแก่ไม่ได้ต้องเรียกผู้อาวุโสครับ กับกาหลายๆท่านก็เรียกพี่เอียดนะครับแต่ว่ารู้จักกันนะครับผู้ใหญ่ใจดีกับพี่เปรมทองเหลือแข็งจากอำเภอกระแสสินครับ กับซ่อจอที่ไปในเวทีเสวนาพบประชาชนมากที่สุดกับ อดุลทรงดวงจากรัฐภูมิครับ ครับอีกท่านหนึ่งนะครับเป็นที่ปรึกษานายกอบจ.สงขลานะครับ รับผิดชอบเรื่อง กิจการเรื่องศาสนาเรื่องพี่น้อง อิสลามนะครับเป็นผู้ที่มีความเชี่ยวชาญความรู้ความสามารถในเรื่องของพี่น้องมุสลิมนะครับเป็นผู้นำศาสนานะครับท่านสนธยามัดมันครับหรือพี่น้องชาวมุสลิมเรียกคูยาครับ ครับและก็ยังมีเจ้าหน้าที่ของอบจ.ท่านรองปลัดท่านผู้อำนวยการกองนะครับวันนี้เรา มารวมกันนะครับบันทึกเรื่องเล่าทุกคำพูดนะครับทุกเรื่องเล่าที่พี่น้องเสนอ นะครับเราจะบันทึกไว้ในเทปบันทึกไว้ใน วิดีโอนะครับเพื่อว่าจะเก็บรวมๆนะครับว่าพี่น้องเนี่ยจะไม่ให้คัดตกบกพร่องครับพี่น้องเทไม่กล้าอีแรงกับไม่ อยากอีแรงแต่แรงไม่ทุกพี่น้องเขียนลงในใบที่เจ้าหน้าที่เขาให้ เหมือนกับที่พี่น้องแรงกับที่พี่น้องเขียนเนี่ยนะครับเพียงแต่ว่าเราไม่ได้ฟังแต่เราจะเก็บสรุปรวบรวมออกมาอ่านว่าโครงการไหนบ้างกับที่พี่น้องเสนอเพื่อจะนำไปสู่การถ้าเป็นงบประมาณถ้าว่าต้องใช้งบประมาณมากเราจะเข้า งบประมาณนะครับในปี 2557 เดือนสิงหาคมนี้ครับ นะครับโครงการไหนเป็นโครงการเร่งด่วนที่ทจ.สุวัสดิ์บอกนะครับเราจะแก้ไขปัญหาให้ทันทีนะครับโครงการไหนที่ดำเนินการได้เราจะดำเนินการให้ทันทีนะครับครับก็ ต่อไปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะ ดำเนินการประชุมนะครับรับฟังความคิดเห็น ทุกๆเวทีครับเราจะใช้วิธีนี้ก็คือ ท่านไหนจะเสนอปัญหาให้ยกมือนะครับ เมื่อยกมือแล้วเนี่ยผมจะชี้ว่าจะนับนะครับเช่นว่าผีเสื้อสีฟ้ายกมือพร้อมกัน5คนนะครับผมก็จะบอกว่าผีเสื้อสีฟ้าคนที่หนึ่งผีเสื้อสีแดงถาลังลูกคนที่สองหมายเลข2นะครับคนนูหมายเลข3ให้จำหมายเลขตัวเองครับอย่าจำหมายเลขเพื่อนนะจำหมายเลขตัวเองพอคนที่หนึ่งพูดเสร็จผมก็จะบอกว่าเชิญท่านต่อไปหมายเลข2กับพูดต่อ จะมีเจ้าหน้าที่ของเราส่งไม้ลอยให้ท่านนะครับ บางที่ท่านเคลื่อนไม่อยากมายืนแต่ไม่ตรงนี้ท่านยืนอยู่เทท่านนั่งแล้วครับเจ้าหน้าที่เราจะเอาไม้ลอยนะครับไปส่งให้ท่านท่านช่วยแนะนำชื่อของตัวเองว่าโยชื่ออะไรโยมู่ไหนมาจากองค์กรไหนถ้าเป็นภาคประชาชนก็ให้บอกว่าโยตำบลไหนหมู่ไหนแล้วก็เสนอปัญหานะครับครับอันดับจากนี้ไปนะครับก็ขอเชิญทุกท่านนะครับเสนอความคิดเห็นนะครับท่านใดจะเสนอความคิดเห็นต่ออบจ.สงขลาเชิญยกมือเลยนะครับ เชิญครับ นหลวงเสือขาวหมายเลขหนึ่งนะครับ แล้วเรื่อง ที่ชูมือตรงนู้นนะครับ มาหมายเลข2นะเสื้อดำ พี่เสื้อสีชมพูหมายเลข3นะครับพี่นายกเสื้อสีฟ้านะครับหมายเลข4ผู้หญิงเสื้อสีแดงนะครับหมายเลข5นะครับพี่หมายเลข5ท่านนายกหมายเลข6นะครับ มีอีกไหมครับ เอาเป็นรอบแรกก่อน รอบหลังส่วนใหญ่จะหมายว่ารอบแรกกับเล่ท้าที่เพื่อนก่อนนะครับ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 เชิญครับอีกครับหมายเลข1นะครับเดี๋ยวเชิญเลยนะครับเชิญครับ ไม่เราเปิดตั้งไว้เลยนะครับท่านไม่ต้องเหลือนเลยนะครับเล่งได้เลยนะครับไม่ต้องไปเปิดว่าดังไม่ดังนะครับเชิญครับ
ครับ ก็ข้อกราบเรียน ควักท่านนายก ท่านอุชิตชูช่วยนะครับ และท่านรอง ตลอดถึงซ่อจอ ตั้งสองท่านฐานที่นั่งอยู่ณที่นี้ครับ เป็นคนที่รู้จักมักคุ้นกันกับพอสมควร และก็ข้อขอบคุณพี่น้อง หัวกะทิ แต่ละพื้นที่ของตำบล อำเภอ สทิงพระก็โลวันนี้นะครับ ซึ่งจะได้นำเสนอ ความเดือดร้อนของแต่ละพื้นที่ให้ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัด กับได้รับทราบ และความต้องการของ คนในพื้นที่นั้นๆนะครับผมเองก็ชื่อสว่างอำภาปลอมนะครับ อยู่หมู่ที่5ปานถ่ายหิน ตำบลถ่ายหินอำเภอสทิงพระจังหวัดสงขลาของเรานะครับ และก็เป็นประธานชมรมการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์วิถีโนดนาเล ซึ่ง ชมรมการท่องเที่ยวก็เรามันครอบคลุมไป3ตำบลนะครับ มีตำบลถ่ายหิน ตำบลคูคุด ตำบลคลองรีนะครับ ซึ่งได้ดำเนินการมาเป็นเวลา 7-8 ปีแล้วที่ผ่านมา แต่ยังไม่บรรลุตามเป้าหมายที่เราได้วางไว้ เนื่องจาก ขาดการประสานงาน จึงเรียนภาคท่านนายกอุทิศชูช่วยให้ประสานทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ช่วยเสริม ให้การท่องเที่ยวริมทะเลสาบก็เรา นะครับวิธีโนดนาเรครอบคลุม ให้ นักท่องเที่ยวแต่ละพื้นที่ต่างๆได้รับรู้ เพื่อจะได้กระจายเม็ดเงินเข้าไปยังในพื้นที่ ทำให้พี่น้องในพื้นที่ ได้รับ สิ่งตอบแทนตรงนั้นเพื่อประกอบอาชีพในการ เรียกว่า มีชาวกินคำนะครับให้พออยู่ได้ กับตรงนี้เป็นเรื่องสำคัญเรามีทรัพยากรธรรมชาติหลากหลาย ที่เป็นจุดขายแต่ ไร่ๆพื้นที่เขายังไม่รู้ กับในทะเลสาบสงขลาของเรา มีของดีเยอะแยะนะครับ มีกุ้งห้อยปูปลามีนกน้ำนานาชนิด ขณะนี้ เรา เคยได้ยินแต่ว่าที่ทะเลน้อย มีบัว สวยงามมากครับตอนนี้ในทะเลสาบริมทะเลสาบมีบัวสวยงาม ห้ามมากๆนะครับเป็นธรรมชาติเลยเนื่องจาก ช่วงนี้เป็นภาวะน้ำไม่เข้มในทะเลสาบน้ำจืด จึงทำให้ธรรมชาติของเรากลายเป็นสิ่งที่ว่าเรียกว่าทำให้ นักท่องเที่ยวลงไปแล้วประทับใจนะครับ กับตาเห็นของเรามีนักท่องเที่ยวเข้ามาบ่อย แต่ อยากกระชับให้แน่นขึ้นว่าให้ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัด ช่วยประชาสัมพันธ์ให้ด้วยนะครับ ตาเห็นเราก็มีการท่องเที่ยวตาเห็นกูคดคลองลี ไปถึงวัดปะโค กราบนมัสการสมเด็จเจ้าปะโคและก็1 วันเสร็จนะครับ เจ้าแม่อยู่หัว ที่ทักขุระนะครับตรงนี้ก็มีของดีในพื้นที่แต่ละพื้นที่ของตำบลตาหินก็ดีกูคดก็ดี ตำบลคลองลีก็ดีมีรากไม้นะครับ สิ่งที่ก็เรียกว่าเป็นที่เคารพบูชาของในพื้นที่เป็น กับรากไม้ทั้ง3ตำบลเพราะฉะนั้นตรงนี้จะเป็นจุดขาย ให้นักท่องเที่ยวก็เรา ได้ไปเยี่ยมชมนะครับและทำให้ คนในพื้นที่ต่างๆได้รู้จักพื้นที่นะครับ เมื่อมีการลงสู่ทะเลสาบนี่จะได้ชมเยี่ยมชม ทิวทัศน์ที่สวยงามนะครับเป็นธรรมชาติทะเลสาบสงขลานี่เป็นทะเลสาบแห่งหนึ่ง กับที่ยังอุดมสมบูรณ์นะครับตอนนี้ถ่ายเห็นของเราก็มี แนวเขตนะครับแนวเขต ปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำนะครับปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำ และขณะนี้ก็กำลังดำเนินการกระชังเพื่อ อนุรักษ์ แม่กุ้งกำกรามที่กำลังวางไข่นะครับเพื่อจะได้สืบพันธุ์ต่อ เราทำกระชังรับ กุ้งที่กำลัง มีไข่ในท้อง ไปใส่ในกระชังเพื่อขยายพันธุ์ไปโดยปริยายนะครับโดยลดค่าใช้จ่ายจากส่วนหนึ่งของกรมประมงนะครับ ตรงนี้กำลังดำเนินการอยู่นะครับกระชังก็ เหนือวันได้ถึงมาอย่างบ้านผมเรียบร้อยแล้วนะครับแต่พร้อมที่จะดำเนินการให้เป็นรูปร่าง สำหรับพันธุ์กุ้งที่เราจะมาใส่ ในกระชังนี้ ตามมติในที่ประชุมได้ข้อ ผู้ประกอบอาชีพทำการประมง ถ้าใครได้พันธุ์กุ้งที่มีไข่ก็ขอให้ เรียกว่าเป็นส่วนรวมนะครับส่วนรวม กี่ตัวก็แล้วแต่เอาไปใช้ในกระชังนะครับ ตรงนี้เรามีคณะกรรมการ ประชุมเรียบร้อยวางแผนเรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมที่จะดำเนินการ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือข้อฝากย้ำนะครับให้ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดช่วยประชาสัมพันธ์ การท่องเที่ยวระหว่าง3ตำบลตาหินกูคุดกองลีกับไอ้สาบด้วยเผื่อไม่ใช่เวลาผมขอข้อแก่นี้ก่อนนะครับขอขอบคุณกับพี่น้องที่เคารพ
ครับขอบคุณสว่างนะครับอัมพาพรนะครับ ประธานชมรมท่องเที่ยวอนุรักษ์วิถีโนดนาเลนะครับ3ตำบลนะครับของท่าหินคูคุดและก็คลองลีครับก็ถือว่าเป็น โครงการที่ สร้างรายได้กับพี่น้องประชาชนและที่สำคัญที่สุดก็คือเป็นการประชาสัมพันธ์ให้ คนทั้งประเทศนะครับได้รู้ก็อยากให้อบจ.สงขลานะครับหนึ่งก็คือช่วยประชาสัมพันธ์ให้กับ สถานที่ท่องเที่ยวในเขตอำเภอสทิงพระนะครับ ไม่ว่าจะเป็นถ่ายหินคูคุดคลองลี่นะครับ สองกับเรื่องของที่ท่านสว่างพูดนะครับก็คือ ให้ ประชาชนนี้ได้ข่าวมามากๆเรื่องฟาร์ม ผมกราบเรียนท่านสว่างนะครับ เรื่องของฟาร์ม มันคล้ายๆกับฟาร์มทะเลนะครับที่นว่างบอกอย่างเดียวเนี่ยนะครับ เป็นการอนุรักษ์ พันธุ์กุ้งนะครับ ซึ่งตอนนี้อบจ.สงขลาเราให้การสนับสนุนอยู่ไล่แห้งนะครับ หากว่าซื้อไปทำเสวนาอบจ.พบประชาชนที่สิงหนคร นะครับท่านกำนันตำบลป่าคาด ก็ได้เสนอโครงการฟาร์มทะเล เขาทำอยู่5หมู่บ้านครับ หมู่สองทำไปแล้วเหลือหมู่1หมู่4หมู่5นะครับ1 2 4 5ที่ยังไม่ทำที่นะครับ ก็ของงบประมาณส่วนหนึ่งมาจากอบจ.สงขลาเพื่อจะไปทำฟาร์มทะเลนะครับ ก็ อบจ.สงขลาท่านนายกอุทิศก็ยินดีนะครับยินดีให้การสนับสนุนนะครับในเรื่องการอนุรักษ์ พันธุ์ปลา เทนาทับนะครับเทตะลิงเทนาทับที่ชนะมีการทำธนาคารปูไข่ นะครับ พี่น้องก็ของงบประมาณมาส่วนหนึ่งท่านนายกอุทิศก็เห็นด้วยในเรื่องส่งเสริมอาชีพครับเป็นภารกิจของอบจ.สงขลาแต่ว่าต้องเกิดจากการรวมไม้รวมมือจากท้องถิ่นก่อนเนี่ยครับเกิดปัญหานะครับแล้วมีโครงการแล้วอะไรแล้วแต่ค้านงบประมาณเป็นการตั้งใจเป็นความตั้งใจของพี่น้องประชาชนนะครับก็เลยกราบเรียนนะครับว่ายินดีครับเดี๋ยวท่านหัวหน้าเฉลียวนะครับช่วยนั่นด้วยกัน เดี๋ยวประสานกับฝ่ายประชาสัมพันธ์แอด นะ ให้ทางชมรมนะครับ ทำหนังสือให้เป็นเอกสารเผื่อเราจะได้ตั้งเรื่องได้ในการขออนุเคราะห์เรื่องการประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยวใน3ตำบลในของอำเภอสทิงพระนะไม่ว่าจะท่าหินคูคุดคลองลี นะดูว่ารายละเอียดเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับและก็อีไปติดจุดไหนจุดเตะสำคัญสำคัญเพื่อให้พี่น้องประชาชนกราบเรียนอีกนิดนึงครับ ท่านนายกอุทิศนี่ท่านคิดเรื่องนี้มาครับ เพราะว่าท่านถือว่าวิถีชีวิตโนนาเล่เนี่ยเป็นเรื่องที่สวยงามเป็นเรื่องที่สำคัญ นะครับ พี่น้องคอยติดตามนะครับ อบจ.สงขลาเราไปทำ ไปชาวเทโยเทตลาดโกงโคง แถวตลาดโกงโคงข้างลีการ์เด้นเลยครับ ข้าง ศูนย์การค้าโรงแรมลีการ์เด้นเลยห่างจากนั้นประมาณ200 เมตรครับมีเทวางอยู่พื้นงามที่สุดมีอยู่แห่งเดียวแล้วสองหลายวะ นายกอุทิศจะไปทำโครงการก็เรียกโคงโคงวิลล่ามาร์เก็ตเป็นโครงการระดับประเทศครับ ระดับประเทศ ทุกๆเดือนจะมีการหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงประชาสัมพันธ์จังหวัดสงขลาไม่เอาวิถีชีวิตเนี่ยครับ เรามีโครงการที่คณะเราขุดต้นโนด ไปปลูกที่นั่นเลยครับและการจัดทำวิถีชีวิตโนดนาเล่เนี่ยครับของข่าวสมุทรสทิงพระมีการแสดงมีสินค้าอะไรไปแสดงนะครับ ให้เป็นสัปดาห์วิถีชีวิตโนดนาเล่เพื่อประชาสัมพันธ์ให้นักท่องเที่ยว นะครับให้นักข่าวต่างประเทศเนี่ยมาทำข่าวนะครับนี่ก็เป็นโครงการหนึ่งนะครับคงจะเริ่มได้ประมาณเดือนมิถุนายนนี่ครับ เดือนมิถุนายนนี้ตอนนี้กำลังขับเคลื่อนอยู่นะครับก็ฝากพี่สุวัสดิ์มีอะไรจะเสริมไหมครับเชิญครับพี่
นะวัง ผมอยากให้นะวังอธิบายตะกิดนะครับ ว่าสมมติว่ามาเลมันมาเนี่ยครับ มาเลมา พอมาถึงเนี้ยเงี้ยไปเล่คนขึ้นโนดเลยเห็น จะมาเต่าแต่เล่คนขึ้นโนดอันใจเปล่านะวัง นะครับถ้ามาเล่คนดำหน้าเนี่ย ซึ่งผมอยากให้นะวังอธิบายว่ารายละเอียดเนี้ยสมมติว่าพอมาเลมา ป้อนไปวัดโค นมัสการหลวงพ่อตัวเจ็ด มาแล่วิถีชีวิตคนขึ้นตาล เล่โมขึ้นตาลเจ็ด ป้าลงไปเล่โมเล่แล้วก็กินปลาในเลซาบปลาในเลซาบเนี่ยถือว่าเป็นชุดยอดปลา เพราะฉะนั้นเนี่ยผมอยากให้นะวัง ทำรายละเอียดของโครงการเนี่ยครับ ทำรายละเอียดของโครงการแล้วก็อธิบายให้เห็นภาพ ว่าพอมาเลพอสิงคโปร์มาเนี่ยมาถึงอีมาตรงไหนก่อน นะครับ กับ เชิญนะวังกับเชิญอธิบายตะคิดกับ
ครับ ตามโปรแกรมมันจริงๆนะครับตามโปรแกรมจริงๆของเรามีแฟนคลับ แล้วแต่ทีมงานหรือคณะของแต่ละทีม จะถนัด เลือก ว่า สมมุติ ว่าการมาท่องเที่ยวจุดนี้ของตำบลท่าหินของลีกูคุดนะครับ เขาจะไม่ดูการขึ้นฐานแต่อยากดูลงสู่ทะเลสาบ การลงสู่ทะเลสาบนี่เราถือโอกาสในช่วงเช้านะครับถ้าช่วงวันซ้ายนี่กลัวลม การลงสู่ทะเลสาบนี้ลงไปในน้ำในทะเล ถ้าวันสายๆนี้ กลัวคลื่นนะครับเพราะฉะนั้นต้องเป็นเช้า ตรงนี้โปรแกรม สมมุติถ้ามีนักท่องเที่ยวเข้ามาพอโทรเข้าไปเลยจริงๆนะมีไฟที่จะบริการอยู่ ก็มีการประสานนะครับ เขาจะนัดกันเลยว่าคุณจะต้องการดูอะไรกี่อย่างถ้าสมมติดูขึ้นตาลก็ช่วงไหนเราก็ เจียกเวลาติดต่อกันได้เลยนะครับ ตรงนี้ เวลาต้องจัดที่เหมาะสมที่สุดนะครับ ยกตัวอย่างว่าการดูการทำตาลตะโนด การดูทำตาลตะโนด ช่วงเช้าช่วงเย็น เขาทำตาลตะโนดคือขึ้นซ่องช่วง ขึ้นซ่องช่วงเดี๋ยวถ้าเรามาตอนเที่ยง จะไปดูการทำตาลตะโนด เจ้าของตาลบอกว่าผมเหนื่อยนี่จะต้องพัก นะครับต้องไล่เวลาให้เหมาะสมด้วยนะครับตรงนี้ ครับตามโปรแกรมมันมีอยู่เรียบร้อย สมมติตรงนี้เผื่อไม่เสียเวลาคนอื่นนะครับหลายคนในพื้นที่ตรงนี้จะต้องสอบตาม รายละเอียดต่างๆ ไป ส่งข้อมูลไปที่กลุ่มนะครับ ส่งข้อมูลไปที่กลุ่มจะได้รายละเอียดหมดนะครับเป็นราคาอะไรต่างๆนะครับบอกชัดเจนไว้เลยนะครับ
ครับครับขอบคุณนะว่างมากครับ ผมเรียน เสริมนะว่างตะกี้ตันลง ว่าโครงการไอ้วิถีชีวิตโนดนาเล่เนี่ยครับ พอนักท่องเที่ยวมาเนี่ยมาถึงวัดประโคจากวัดประโคไปเล่ โมขึ้นตาลแหล่ขึ้นตาลก็อาจจะใกล้น้ำพึ่งกี้มา หรือว่ากินน้ำพึ่งกี้มานะครับพอเสร็จจากขึ้นตาลกับพอวันเย็นเนี้ยไปกินปลาเพราะฉะนั้นเนี่ยครับ อยากให้นะว่างเนี้ยทำโปรแกรม ในหนึ่งวันเนี้ยหวายมันกรอบวันพอดีพอมาถึงวัดปะโคแล้วไปตายินไปกล่องเลียอะไรปะเนี่ยนะครับกับขอบคุณครับ
ครับ ปนี้นะครับผมยกตัวอย่างนะระวังนะ อีกไม่นานนะครับ พิพิธภัณฑ์หลวงปู่ทวดที่วัดประโคเสร็จ เฟส2ตอนนี้เรากำลังทำนะครับเรื่องลิฟต์ขึ้นวัดประโคนะครับนักท่องเที่ยวเนี่ยมาเลสิงคโปร์เขาจะมีกลุ่มเรื่องท่องเที่ยวเชิงศาสนา อายุมากเลยครับ มาขึ้นบันไดนาคไม่โหลด พอมาปั๊บถึงเขาไม่อยากมาครับพอมาถึงกับมาไหว้เจดีย์อยู่ที่ลานจอดรถ มันขึ้นบันไดไม่โหลดครับ พอเขามาหลดทั่ว นะครับ หายแล้วชาวบ้านบางที่คนในพื้นที่โลกข้าวถาล่างได้ครับขึ้นไปแต่ว่านักท่องเที่ยวครับเขามาหลดทั่วกันที่10 คัน20 คันมาเรื่อยๆนะกรุ๊ปทัวร์มาเขาไม่อยากมาครับ แต่ว่าถ้ามีพิพิธภัณฑ์หลวงปู่ทวดนะครับ ในพิพิธภัณฑ์นี้จะมี การแสดงมีอะไรเยอะมากครับเรื่องวิถีชีวิตเนี่ยครับ คือสร้างให้มันดูน่าสนใจแล้วก็ขึ้นลิฟต์ไปแล้วก็มีห้องน้ำห้องท่ามีลานจอดรถที่ดี เนี่ยครับ เราทับพลือครับนายกอุทิศท่านว่าแผนไว้แล้วท่านจะให้ บริษัททัวร์คือสมาคมมัคคุเทศก์อาชีพ นะครับ ผู้ประกอบการทัวร์เนี่ยครับ เขาโคกับบริษัททัวร์ที่มาเลเซีย ว่าสู้มาเที่ยว ที่วัดปะโคตาตอนนี้ยังขึ้นลิฟต์บายแล้วพามาเลยพามากี่คนกี่คนกะบายเพชร ถามว่าคนทิ้งปลาได้เลย แน่นอนนะครับ กามาวัดปะโคก็จัดเขาเรียกลูปการท่องเที่ยวแต่แรกภาษาอังกฤษคือเส้นทางการท่องเที่ยว นะครับ ออกจากหาด